เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมาออก
พี่เบย์ปะ พี่ชอต ถอดทุกอย่างที่จะถอดแล้ว
แอบแก๊งมาเหรอครับ แอบแก๊งมาหาเหรอ
ไม่ได้แอบ
อ้าวแล้วถอดเกราะทำไมอะ
อ๋อ ถอดเฉยๆใส่ไว้ก็ได้ไม่ใส่เหรอ อยากให้ใส่เหรอคะ
ค้าอะไรครับมาคงมาค้าอะไรครับค้าอะไรครับงงค้าไปติดค้ามาจากไหนครับ หึ
ไม่ได้ติด
ไปพูดกับหนุ่มไหนมา
ก็เราพูดกับพี่อยู่ เราพูดกับพี่คนเดียว
ไม่จริงหรอก
กับคนอื่นไม่เคยพูดขาเลย พี่แจ็คคะอย่างเงี้ย
จริงเหรอครับ
อะไรนะครับ
จริงเหรอครับ
อะไรนะจริงครับ
อุ้ยทุ่มหนึ่งแล้วเหรอครับ
อือฮึ
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคครับ อืม
เอามานี่มานี่
อันนี้ก่อนนะครับผมอุ้ยเอา
ก็เผื่อได้ไหมเดี๋ยวไม่
จะเล่นในดอกไหม
อะไรนะ ไป
อะไรนะครับ
จะเล่นในดอกไหมครับ
เล่นอะไรก็ได้ครับ แต่ไม่ชอบคนเล่นกับ
อะไร อะไรอะไรอะไร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
<laughs>
แต่มาแล้วแป๊บนึง
เขาจะเอามาในดอกเหรอ จริงมีตั้งสิบใบทำไมถึงไม่ดับ ที่ก็
ออมครับไอดอกไอดอก
ใครกันแน่ที่เล่นตกใจ นี่อยู่คนเดียว อีกแล้วลบ ลบยัง ยัง
ไอดอกครับ ครับ
มีใครไม่มีของไหม มามา
ไม่มี เอ ดี ขอ เอ ดี ได้ปะ
ไม่มีจริงปะ
ไม่มีจริงๆ เอ ดี อ่ะ เอ ดี แบบขาดแคลนจริงๆนะ ขาดแค่ เอ ดี จริงๆอ่ะ
ฮัลโหลครับแม่รักแม่รักเธอตีเด็กคันเดินครับ
ไม่
ไม่ ไม่เห็นค่ะ ไม่มีเงา
เงิน
อ๋อ นี่ครับ
ไม่ตีค่ะจะเอาเงินสามเอ็ม
ไม่ทำอะไรจริงเหรอให้พูดอีกทีว่าทำอะไรแล้ว
ก่อนนะคะพี่เจ
มาต่อแถวครับ
มึงโค้งหน่อย
ต่อแถวครับต่อแถว
แกพูดแล้วว่าเสียงมันเบาเบา
ต่อแถวโคตรน่ารักอ่ะ
ไม่นะพี่หมดนะครับสิบสามคน
ของสิครับ
วันนี้ลาสี่คน
แตงพี่เบ
ขอบคุณค่ะ
เอาเลย เอาทอง
รูปนี้เราฟิกไหมเจ
ขอบคุณครับ
ชอบไหมคะเบบีสาวผมทองอ่ะ
ดีไอ้วะ
ไอยู
เป็นต้านจริงเว้ย
ไม่ชอบหรอคะเบบี
ฮัลโหลครับช่วยกันหาคนเข้าเกมด้วยนะครับสี่คนหนู
ขอบคุณครับ
พี่ขอเพลงกับ เอ ครับ
ต้องพูดอะไรเนี่ย
เพลนเกาะครับ
เบสพี่เบสครับไม่รู้มีแฟนแล้วไหม
เกาะกับ เอ ดีครับ เอ ดีมีหกเกาะไม่มีครับ
บอกเอดีได้ไหมครับ
ครับ
ใครไม่ได้พูด
ก็น่ารักอยู่
เอาเอางี้ดีกว่า เฮ้ยวันนี้วันนี้เขามีผับปะวันนี้วันนี้เขามีผับไหมอ่ะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
เอามีแค่วันเดียวเหรอ
วันอาทิตย์ เออแค่วันอาทิตย์
อ้าว
ขาว สีขาวสีขาว
จัดให้
ไม่มือไม่มือ
แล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 มือ
ไอเจ๊กูให้มึงโชว์ ปล่อยปล่อยเจมปล่อยเจม
อยากตีอยู่นะ
เดียวเองเดียวเลยเดียวเลย
บอกให้อยู่แต่ตีไม่ติดไปทีว่าดวงหมา
ผมมีคนเดียวตลอดแล้วกัน เออแก๊งรันคนเดียวแต่บ้าง
พี่เจสู้สู้พี่เจสู้สู้
ของวันเขามีประมาณสองร้อยคนอ่ะผมมีอยู่คนเดียว
สู้สู้ พี่เจสู้สู้พี่เจสู้เขาพี่เจไหวไหมสู้ตายสู้สู้ พี่เหลือต้องเต้นเชียร์เต้นไม่ได้กำลังใจ
เต้นไม่ได้โว้ย
เอากำลังใจไปกัน
เฮ้ยกูตาย
เจสู้สู้
ไอโดนเขาจะดันนะไอโดนเขาจะดันนะระวัง
พี่เจสู้เขาพี่เจสู้สู้
จะวิ่งมาเลยเปล่า
เจจะดันนะช่วยไอ้เลย
ไป รอรอรอเดี๋ยวมึงเล่นท่อมึงเล่นท่อมึงฟังนะเล่นท่อ
เดี๋ยวเขาจะมี
เดี๋ยว
หนูดักบนท่อหนูดักบนท่อหนูดักบนมาแล้ว
เล่นดีๆ
เบ้งนะเบ้งนะ
เล่นดีๆ
เบ้ง
เล่นดีๆเล่นดีๆช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
ตามให้มีคน
ช่วยเพื่อนด้วยเอ้ย อยู่อยู่อยู่ บนท่อหน่อยเอาเอาไอ้นายมาเล่นบนท่อดิ เดี๋ยวชุบเองเหรอ
อืม
บนบนชุบอยู่
อืมแล้วชุบไม่เกิดกันอะ ข้างหลังให้ไปเล่นร้านดีกว่าว่ะเนี่ย
ว่าง ว่างคนเดียว
แบบ
จัดเลย
ถ้าสมมติว่า แอร์ดรอปหญิงยังไม่มานะ
เขาดีแน่เลยว่า
ให้เราหญิงยังไม่
ดีนะจบแล้ว
ของร้านคุณมันก็พอได้นะครับ ฮัลโหลข้างหลังไม่เล่นแล้วนะไอ้ดอกไปเล่นร้านดีกว่าแยกแยกแยกที่ไปเล่นร้านดีกว่า
กลางงัดอย่างยากอะ
เออไม่เป็นไรหรอกเล่นเล่นร้านอย่างน้อยมันมีภาพมากกว่า
ต้องเล่นช่วงแบบดึกๆกับตีหนึ่งตีสามนะโคตรมันนะบอกเลย
ไม่ไม่เอาของก่อน
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย โดนตี เจ็บปวดหัวเลยอ่ะ
อะไรนะครับ ใครทำอ่ะ
เก่งจัง
ใครทำครับ
ไม่รู้ คนนี้หรือ
เจ็บเหรอครับ
เจ็บครับ